ลงไปแล้ว ใคร อยากให้ไปเป็นวิทยากรที่ไหนนี่ก็ติดต่อได้เลย อุ้ยนี่สวยมากเลยนะ
ไม้พวกนี้ก็นิยมมาแบบไปจัดสวนถาดไปอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge ครับผม กลับมาอีกครั้งกับ EP Special ครับผม มาจัดสวนถาด จริงๆ ไม่ใช่สวนถาดแล้วมั้งตอนนี้มันจะเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้นะไปลุยสวนด้วย ไปอะไรด้วย <laughs> แต่วันนี้เราจะมาจัดเป็นสวน ไม่ใช่สวนถาดอะมันจะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดีอะ จะบอกว่าเป็นทดลองไหม ก็ไม่เชิงว่าทดลองนะ แต่ทีเนี้ยเราไม่มีถาดไม่มีอะไรเลย เราจะมาแบบเพลนๆ แต่เราจะมาดูว่าความชื้น ของสวนเราเนี่ยนะฮะ มันจะ ช่วยให้ พวกหม้อพวกนี้ อยู่ได้ไหม เราจะมาจัดบนพื้น เราจะมาจัดเอาพวกหม้อเนี่ย พวกหม้อดีกว่า <laughs> ว่าตัวอื่นไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะเอามีพิงกุย นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ แห้งๆนี่เป็นไงล่ะ เห็นไหมพิงกุยมาวางไว้เฉยๆเลย เอ้ยพิงกุยมันอยู่ได้ กลับมาอีกครั้งหนึ่งคือถ้าเกิดว่าใครไปดูใน EP ที่แล้วนะโปรเจกต์เทพไม้ไทย คือ พวกไม้กินแมลงพวกเนี้ยจริงๆแล้วมันขอแค่ชื้นพอ มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเครื่องปลูกแฉะตลอดเวลาแบบ หล่อน้ำอะไรอย่างเงี้ย แค่ชื้นพอ แค่ชื้นพอนี่เราจะทำให้ดูเลยว่าการจัดเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนก็เดี๋ยวจัดปุ๊บแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสักเดือน2เดือนเรามาดูกันว่ามันแห้งตายอะไรไหมผมก็จะปล่อยไว้อย่างเงี้ย แล้วอีกประมาณสักสองเดือน จริงๆเดือนจริงๆอาทิตย์หนึ่งก็รู้เรื่องแล้วล่ะจริงๆนะ <laughs> แต่ว่าเอาสักประมาณ เดือนสองเดือน 2-3 เดือนดีกันเดี๋ยวจะเบื่อเอา 2-3 เดือนแล้วเดี๋ยวมาดูมาอัปเดตให้ดูเลยว่ามันอยู่ได้ไหมถ้าอยู่ได้ทีนี้เราจะ advance ขึ้น เราจะมาเกาะ ตรงนี้ เราจะมาแปะติดตรงนี้เพราะว่าอะไรนี่เพราะว่าความชื้นเนี่ยมันอยู่ด้านล่างนี่นะปื๊ดเนี่ยเรามาโชว์ให้ดูก่อนเนี่ยเฟิร์นก้านดำ มันขึ้น นะเนี่ย ก้านดำมันขึ้นนะแสดงว่าตรงนี้มันชื้น หม้อก็น่าจะเกาะได้นะเพราะมันมีหลายชนิดนะที่มันเกาะได้อย่างแคมปานูลาต้าเพอร์บิลิไอมาดากัสการ์ แปะหินได้ไอ้นี่มันหินไอ้นี่ปูนแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดดู เดี๋ยวไปหาก่อนว่าเอาทำเลตรงไหนดีนะเดี๋ยวตามมา ฮันเน่จริงๆมันก็เดินแค่เลื่อนมาตรงนี้แหละก็ คือเดี๋ยวให้กล้องแพนดูนะ อ่ะกล้องแพนดู พื้นเนี่ยนะนี่ที่แถวนี้นะเป็นมอส ขึ้นเยอะมากนะบวกไอ้เฟิร์นที่ละลานผมอยู่ทุกปีเนี่ยกับไอ้ฝั่งนู้น ไปดูเทียบกับฝั่งนู้นอ่ะ อันนี้ให้เห็นความชื้นที่มันแตกต่างกันเลยอันนั้นมันโดนลุกลานอยู่ทุกวันก็คือไม่ผมก็แม่ผมจะเดินผ่านใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเดินผ่านแถวนี้ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาสร้าง อาณาจักรตรงแถวนี้ดีกว่า นะแล้วเรามาวางมันเลยเครื่องปลูกไม่ต้องใช้เราก็แปะแปะวางวางดูซิว่ามันจะอยู่ได้ไหม มันอยู่ได้นะ เราต้องมาดูก่อนนะให้มือใหม่ดูนะทำความเข้าใจกับมันว่า อยู่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเริ่มเลยเดี๋ยวมาหาต้นไม้ก่อนจริงๆตอนนี้มีเยอะเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะเนี่ยใคร อยาก ไปลองเลี้ยงดูหรือไปทำตอปันดาโปโปไปทำตออะไรมือใหม่เนี่ยมือเก่ามือใหม่เนี่ยนะไปซื้อได้นะที่ Cap.knowledge Studio นะตลาดบุญยงบางใหญ่ล็อก B26 ใครอยู่หนองแขมก็มาที่บ้านก็ได้อยู่บางใหญ่ก็ไปซื้อที่นู่นเดี๋ยวไปหาก่อน <laughs> หาต้นไม้ก่อน นี่ เราเลือกมา3ชนิด เราก็ไปจิกไอ้แกมมินิโฟเลียมาอยู่ใต้แกมมินิโฟเลียเราจิกมาแล้วก็ พิงกุยนะไอ้เอาใบขาวมาเลย อันนี้น่าจะไวกิ้งแอมแดงนะ ทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ฝั่งตรงเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันล่มไปนิดนึง เราจะต้องหาแสงเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง นะ ทีนี้เราจะไม่ใช้เครื่องปลูกเลยเราจะ เอาเครื่องปลูกออกให้หมด ก็คือลากเปล่าๆลากเปล่าๆนี่แหละเราจะได้ทำเลเอาเป็นตรงไหนดี เราจะให้มันอยู่ทำเลประมาณตรงนี้ไหม นะไม่มีเครื่องปลูกอะไรเลยนะ เนี่ย เห็นนะไม่มีเครื่องปลูกเลย เราก็จะ แปะลงไปเลยอันนี้มันโดนแสงนิดนึง นี่อันนี้ ตัวนี้มันเป็นแกมใช่ไหม ไม่เราก็ถอดออกไปเลยเนี่ย เอาออกไปเลย ไม่ใช้เราไม่ใช้เครื่องปลูกฮะเราไม่ใช้เครื่องปลูก นี่ไซส์นี้ก็มีขายนะจ๊ะที่ Cap Knowledge Studio นะจ๊ะไปตามกันได้นะใครอยากลองไซส์เล็กๆนี่ก็ไปได้เลย นะนี่เราไม่ใช้ ไม่ใช้เครื่องปลูกนี่ เราไม่ใช้เรามาจัด ให้มันเป็น แล้วเขาเรียกว่าเลียนแบบธรรมชาติ ที่สุด เราไม่สนใจด้วยนะรากจะชงจะช้ำอะไรช่างมันละ เนี่ยดึงแม่งขึ้นมาเลย ไม่มีเครื่องปลูกเลยจ้าปัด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  เป็นเพลน อะไรเรามาดูกัน เป็นเหมือนในธรรมชาติเลยนะ ในธรรมชาติ นี่จัดนะนี่จัดเลยนะนี่คือจัดด้วยนะ ก็คือมันไม่มีเครื่องปลูกเป็น ยึดเกาะนะแต่จริงๆเดี๋ยวมันจะลากมันไปติดยึดเกาะนี้ ใบคาร์ แค่นี้ จริงๆตอนแรกนะ จะวางอันนี้ ปึ๊บจริงๆไอหินฟองน้ำนี่ก็ได้ เอาไอ้วัชพืชออกก่อน นี่ก็ไม่มีเครื่องปลูกเหมือนกันนะแทบจะไม่มีเลย มันก็ปลูกในนี้ได้เหมือนกัน แล้วเราจะไม่หล่อน้ำ เรามาลองสองอันไหม เนี่ย นะก็ เดี๋ยวเอามาเทียบกัน นะ จัดตรงนี้แล้วเรามาแปะไว้ตรงนี้ตรงเนี้ยเราจะ อะไรวางไว้เลย เราจะเอามันวางไว้ พิงกุยนี่เราก็วางไว้นี่คู่กับหม้อ แดด ปื๊ดส่องลงมาอยู่มุมนี้ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะ ตบแผะ <laughs> เดี๋ยวนึกไม่ออกก็คือเราจะเอามาวางเนี่ยแหละเดี๋ยวเอาวางนี้เลย อยู่กัน โอ้ย โอ้ย ตะคริวกิน
ตะคริวกิน โอ้ยตะคริวกินขา
โอ้ย โอ้ย วันนี้กินจริงนะเนี่ย เดี๋ยวไปเอาอีกอันนึงเดี๋ยวมาแปะไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวดูดิเอาอันนี้อีกอันเนี่ยเดี๋ยวมาเกาะ เอามาเกาะกับไอ หินฟองน้ำด้วยแล้วก็มาวางแปะไปด้วยเดี๋ยวหาก่อน ปัง ปังเราเอาพิงกุยมา เดี๋ยว มา ไอยูไตอาจจะไม่เห็นนะคิดได้ว่า เรามาแปะอันนึง แปะมันลงไปทั้งอย่างเงี้ยแหละ กับแปะวางแหมะไว้อย่างเงี้ยเนี่ย รีเฟิร์นมันจะกินมั้ยเนี่ย เพราะเราก็แปะไว้ก่อนเอาอยู่ไหนพิงกุยอยู่นี่ พิงกุยเราก็จะ นี่ไม่มีเครื่องปลูกเนี่ย จริงๆใครดูใน EP พิงกุยคูล่าเนี่ยผมก็ ให้ดูแล้ว คือมันไม่มีเครื่องปลูก ปุ๊บลงร่องมันไปเลย นี่สี่หนอสี่ต้น อุ้ย คุ้มนะ เนี่ยต้องไปดูเลยไปดูที่ร้านเลยนะ Cap.knowledge Studio นี่แล้วก็อย่าลืมนะ อาทิตย์หน้าวะอาทิตย์หน้าไออาทิตย์หน้าอีกทีนี้อาทิตย์นี้เฮ้ยอาทิตย์นี้สิวันอาทิตย์นี้นี่ meeting เรามี meeting ที่ Cap.knowledge Studio นะ ไปเจอกันเนี่ยตามได้นี่ ไปตามกันได้ ดูดิแยกออกมาได้ตั้ง4ต้นแน่ ดูดิ4ต้น เอาละ เดี๋ยวจะมาแปะกัน เอ๊ะ แปะอย่างเงี้ยแหละ อันที่สอง แปะไหม รากมันก็ปล่อยอย่างเงี้ยแหละ อันที่สอง เรามาดูอันที่สามกัน โอ้นี่รากยาวไปอ่ะ ให้แม่งดึงทิ้งเลย <laughs> รากมันยาวไป รากมันยาวไปหน่อยต้องดึงทิ้งแม่งเลย ดึงแม่งเลย ดุไหม <laughs> เอ๊ะ นี่เราให้ดูนะว่า หมุนรอบเดี๋ยวหมุนรอบให้ แค่วางไว้เฉยๆเลยนะ ดูที่มันจะรอดไหมจ๊ะ อันนี้ รากช้ำด้วย <laughs> ท้าทายนะนี่นะ อันนี้เดี๋ยว เราอาจจะหล่อน้ำไว้หน่อย บางๆนิดนึงเพราะว่า มันเพิ่งวาง แล้วก็เดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวถ้ารดน้ำไปก็ต้องมาวางแปะใหม่แปะใหม่ไปเรื่อยๆจริงๆจะหาเชือกหรืออะไรรัดก็ได้นะแต่เราไม่เราจะ hardcore อย่างนี้แหละเดี๋ยวเอาถาดมาวางปึ๊บแล้วก็หล่อน้ำไปหน่อยประมาณนี้คือหล่อน้ำเนี่ยรากมันก็ไม่ถึงแหละเพราะเราดึงไปแล้ว เนี่ย ให้มันเกาะอย่างเงี้ยแหละ นะ อย่างเงี้ยแหละดีแล้วดีแล้วดีแล้วจ้า เดี๋ยวเอาถาดก่อน มาแล้วนี่ อันนี้เราไม่ได้หล่อมันนะคือ คือเราเวลารดน้ำเราก็จะต้องระวังเดี๋ยวมันหล่นลงมาเราแค่แปะไว้เฉยเลย อ้าว <laughs> ใส่ไม่ได้ โอ้ไม่เป็นไรเอาอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ก็อย่างเงี้ย ยังไงก็อย่างนั้นเลยเอาไปเป็นอย่างนี้ไปเลย ก็อยู่อย่างเงี้ยให้มันอยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วก็แปะไว้อย่างนี้ นี่ ไม่มีเทคนิคอะไรนะแต่แค่ว่ามันก็ต้องดู ความชื้นจริงๆปกติเวลาเราจัดสวนถาดอะไรใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าเราจะใช้ไม้อะไร แล้วก็ ไม้นั้นมันเลี้ยงยังไงอะไรไงแต่สำหรับหม้อเนี่ย มันต้องดูทำเลด้วย ต้องดูหลายปัจจัยนิดหนึ่งความชื้นแสง หลักๆนะสองอัน แล้วค่อยน้ำแดดอะไรก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยไอ้พวก ไอ้พวกไอ้เนี่ยนี่เนี่ยพวก เงินไหลเนี่ยพวก เนี่ยเงินไหลด่างเรื่องด่างขาวพวกออมนาคอะไรพวกเนี้ยอันนี้มันเลี้ยงง่ายอ่ะ มันไม้ร่ม วางตรงนี้ปึ้ง ก็ลดไปเลยแล้วมันก็จะเปลี่ยนรูปทรงนะถ้าเกิดว่า ใส่สวนใส่จัดในสวนถาดอ่ะที่ไปดู EP เก่าๆอ่ะมันเปลี่ยนรูปทรงนะถ้าถาดเก่านี่ก็ ถาดเก่าเสียรูปทรงใช่เดี๋ยวให้ดูมันเสียรูปทรงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม เสียรูปทรง ใครจำได้นะใครดูในสวนถาดเนี่ยเห็นไหม มันโตไงมันลงเนี่ย เสียรูปทรง หมดเลย ก็เลย เกิดไอเดียว่า ให้มันโตช้าๆ ก็เลยจัดลงไปไม่ต้องมีเครื่องปลูก ไม่ต้องมี นี่มีอันหนึ่งนะ เรามาลองดูถ้าเราอยากให้มันช้านะ อยากให้มันช้านะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกล้องอยู่ตรงนั้นแหละต้องกล้องตรงนั้นแหละ ก็ มันอันมีหนอนนะก็ ช่างหัวมันละดึงมาเลยเนี่ย หูยเนี่ยยาวแล้วเนี่ย นี่จัดไปประมาณปี หนึ่งได้แล้วมั้งแล้วอันนี้ก็ไม่ได้แดดไง ก็อยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม เริ่มแบบเป็นเง่าแล้วจะทำไงกับมันเหรอตอนนี้ก็ เอาอยู่อย่างเงี้ย อันเนี้ยดูดิว่ามันจะอยู่ได้ป่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรมารัดหน่อยนี่นะเรามีความดิบ เรา มีความดิบอยู่ เว้ย ฮะ <laughs> ให้มันอยู่อย่างเงี้ยแหละ รู้ดิว่ามันจะอยู่ได้เปล่า
เชโด
กินคุยก็อยู่อย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ยอันนี้เลี้ยงแบบว่าก็จะเป็นแบบเรียกว่าเลี้ยงเลยเรียกว่าอะไรเดีย เอาไว้ว่าทดลองให้ดู ทดลองให้ดูนั่นแหละว่า จริงๆมันเลี้ยงได้นะแต่แค่ว่าแบบบางทีมันอาจจะแบบ โตไม่โตมันจะมีอันนึงถ้าใครไปดูใน EP ของพี่หน่อยสุรัตน์นะ Top 10 Garden นะ EP เท่าไหร่21อ่ะ part แรกอ่ะ มันจะเห็นเป็นมิลาบิลิตน่ะที่เขาไม่เคยเปลี่ยนกระถาง อยู่ในกระถาง2นิ้วหรือ3นิ้ว 3นิ้วไม่เปลี่ยนกระถางมา 3-4-5 ปี ต้นยาวแค่นี้ แต่ว่าอันนั้น ไม่มีเครื่องปลูกด้วยแล้วก็หล่อน้ำอ่ะ น้ำแห้งก็ปล่อยแห้ง เพราะว่ามันชื้น นี่ก็เหมือนกัน ก็ต้องลองดูแต่ถ้าเป็นพวกไอ้นี่ก็ ผมว่ามันก็ได้จะได้มั้งก็ต้องมาลองดูก่อนนะ เนี่ยอย่างพวกไม้ใบเนี่ยแนวเดียวกันน่ะก็เดี๋ยวก็ต้องมาลองจัดดู เดี๋ยวว่าจะหา จังหวะจัดให้มันแบบว่า อลังการนิดนึงนะต้อนรับ ผู้มาเยี่ยมเยียน ที่สวนที่บ้านเดี๋ยวอาจจะมาจัดมุมใบคราวเพราะใบคราวอันเนี้ยใครดู EP ใบคราวดูอย่างดูแล้วใช่ไหม ไม่มีเครื่องปลูก
เชโด
เครื่องปลูกมันเป็นพรมญี่ปุ่นน่ะก็จะไม่มีเครื่องปลูกนั่นแหละเนี่ยนี่ไม่มีเครื่องปลูกอดน้ำ 3-4 วันได้เลย
ชี
เกิน4 วันอาจจะยอดโตแหละ3 วันเนี่ยสบาย นะเพราะงั้น ไอ้พวกที่ทำเนี่ยไอ้ตากล้องอย่าเหยียบสวนถาดผมนะ <laughs> ตีนขวาอย่าไปเหยียบนะ ตีนขวาเดี๋ยวโทโดนแล้วโดนแล้วปะโท โดนแล้วเดี๋ยวนิดนึงนั่นเอ็นลงไปเลยเนี่ย นั่นแหละ อยู่ได้ แต่มันต้องชื้นอย่างนี้นะคือชื้นตอนนี้ความชื้นของผมเนี่ยเป็นประมาณข้อเท้าเนี่ยอยู่ประมาณ 70-80 เลย แต่ขึ้นมาก็ต่ำลงต่ำลงต่ำลงนะตอนนี้มัน 50-60 ข้างบนนี้ก็น่าจะเหลือชื้นน้อยลง ถ้าหลุดลงไปก็นั่นแหละก็อาจจะแบบความชื้นสัมผัสโดยรอบ เพราะงั้น พวกไม้กินแมลงหรือต้นไม้ด้วยความชื้นค่อนข้างสำคัญ ไม่นับกระบองเพชรนะจ๊ะกระบองเพชรชอบแห้งๆ <laughs> เพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องมารออัปเดตอีกประมาณสัก 2-3 เดือนหรือถ้ามันวิกฤตจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมถ่าย short ไปดูแล้วก็ตามดูที่ short แล้วกันนะจ๊ะวันนี้พักหลังนี้ก็โพสต์ short อาทิตย์ละคลิป2คลิปเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตที่ short อีกทีนึงก็ได้ว่ามันยังอยู่ไหม นี่เพราะฉะนั้นก็ ไว้ติดตามกันวันอาทิตย์นี้ใช่วันอาทิตย์นี้เวลาเที่ยงเจอกันที่ Cap.knowledge Studio Meeting ครั้งแรกในรอบ 10 กว่าปีเนี่ย10 ปี10 กว่าปีได้เป็น meeting ครั้งแรกในรอบ10 กว่าปีเลยก็จะมีหมอแชมป์ มี พี่เซอร์ลิงสยามหมอแชมป์ MC เนปเป็นเทส โปปักนะแชมป์หม้อใหญ่2 สมัยซ้อน แล้วก็ครูเป็ดบ้านสวนโพธารามหม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วก็อาจจะมี โปหมูมาด้วยฮะทีซีแพลน เจอกันที่ร้านน้อยๆนะครับ Cap Knowledge Studio ตลาดบุญยงบางใหญ่ล็อก B26 เวลาเที่ยงตรง ในกิจกรรมก็จะแลกเปลี่ยนต้นไม้กัน จับรางวัลพูดคุยกับบรรดาโปรแชร์ความรู้ต่างๆแล้วก็ตั้งใจว่าจะจัด meeting 3 เดือนครั้ง ให้ติดตามกันที่เพจ Cap Knowledge และใครสนใจต้นไม้ ก็ที่ Cap Knowledge Studio หรือ Cap K Shop ไปตำกันได้นะจ๊ะเนี่ยพวกนู้นพวกนั้นเนี่ยมีขายนะจ๊ะ ตอนนี้ขายแล้วนะจ๊ะถ้าถามมาเป็นปีๆแล้วก็ตอนนี้มาขายแล้วจะขายมาแล้วก็ต้องซื้อด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเดี๋ยวตามดูที่ช็อตอีกทีนึงและอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ อีกนิดนึง ฝากกาแฟด้วย Slot Roasted Coffee ไปแล้ว <laughs>